ครับผม คลิปนี้อ่างน้ำใหม่เราหัวจะเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ถ่ายน้ำใหม่ เดี๋ยวจะมาใส่ ใส่ยังไงเขาเอิ้นทรายเบส ทรายเบสป้องกันลูกน้ำยุงลายนะครับ โดยเป็นพี่ชายผมเองนะครับ ไอ้จอนนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ในการทดลองการใช้ให้กับผู้ชมนะครับ นะครับ อันมีอะไรต่อนะครับ
ด้วยการเจาะรูนะครับ
เจาะรู
เจาะเข็มเจาะ
ครับ
เข็มเจาะนะ เข็มเจาะ
อันนี้เป็นทรายเบสนะครับ
อันนี้สมมติว่าเป็นเข็มเจาะนะ อันนี้สมมติเป็นเข็มนะครับ
เราก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูให้เป็นรูอย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ไปที่น้ำ น้ำที่เราไม่ได้ บ่แม่นน้ำกินนะครับ อันนี้คือบ่แม่นน้ำกินนะครับ เป็นน้ำใช้น้ำอาบนะครับผม ครับ
ป้องกัน
ไม่ให้ยุงมาไข่
ให้ยุงมาไข่
ครับผม ครับ แบบนี้นะครับเนาะ โอเค น้ำนี่เขาใส่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นเฉยๆ ในน้ำนี่คือใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือมาเป็นสาธิต หันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามาหาผมเลย เออ นี่คือเขาสาธิตในการเอาทรายเบสมาใส่น้ำเฉยๆหน่อยเนาะ โอเคครับ อันนี้คือรณรงค์นะครับนี่ ช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนนะครับ ยุงเยอะ ยุงจะวางไข่นะครับ นี่น้ำเขาเพิ่งถ่ายนะ น้ำเพิ่งถ่าย เพิ่งเติมให้เต็มแล้วก็ใส่ไปแล้ว แต่ที่นี่ผมเห็นความสำคัญ ผมก็เลยอยากให้อ้ายเรามาสาธิตในการใส่ทรายเบสนะครับเนาะ นี่เนาะ โอเคครับ
ดูแลบ้านเรือนตัวเองด้วย
ดูแลบ้านเองตัวเอง ด้วยมือตัวเอง
ดูแลตัวเองด้วยก่อน
ก่อนที่จะไปดูแล ก่อนที่ไปดูแลคนอื่น ใช่ไหม โอเคครับ
ดูแลบ้านตัวเองก่อน
ดูแลบ้านตัวเองครับ ขอฝากไว้นะครับ
ทรายเบส
ครับ พวกเราสาธารณสุขเทศบาลเมืองบ้านไผ่นะครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับ